นี่ Xperia วัน Mark หก อาจจะมีการเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ คาดการณ์ว่าจะมีการทิ้งหน้าจอ โฟร์ เค และจะมีการปรับสัดส่วนในหน้าจอเนี่ยให้สั้นลงนะครับ และใช้ชุดกล้องแบบเดิม แต่มีระบบ เอ ไอ เข้ามาด้วย ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทาง ไอ ที ในช่วงเย็นในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน Sony ได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงอย่าง Xperia วัน Mark ห้า ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมในปีที่แล้ว ซึ่งก็ผ่านมาเกือบครบปีแล้วนะครับ คราวนี้ก็ถึงรุ่นเจนถัดไปก็คือ Mark หก กันบ้าง ซึ่งมีแผนคาดการณ์นะครับว่าน่าจะเปิดตัวในช่วงเดือนพฤษภาคมเหมือนกับปีที่แล้วนั่นแหละ แต่วันไหนเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ข่าวลือในข้างต้นเนี่ยมีการเพิ่มเติมออกมานะครับจากสื่อสังคมออนไลน์ของจีนหรือ Weibo โดยผู้ให้บริการรายหนึ่งได้มีการโพสต์รูปภาพระบุถึง Sony Xperia Event นะครับที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปีนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีระบุนะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่จะจัดขึ้นเปิดตัวในงานนี้ก็ตามนะครับ แต่ดูจากช่วงเวลาหรือไทม์ไลน์แล้วเนี่ยคงจะหนีไม่พ้น Sony Xperia วัน Mark หก นะครับ น่าจะมีการเปิดตัวมือถือรุ่นนี้ในงานอีเวนต์ แต่จะไม่ได้มากับหน้าจอ โฟร์ เค ในอัตราส่วน ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า อีกแล้วนะครับ ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยดูสั้นลงนะ ใกล้เคียงกับสมาร์ทโฟนทั่วไปตามตลาดมากยิ่งขึ้น ตัวเครื่องเนี่ยจะใช้ชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen สาม ให้แรมมาน้อยลงนะครับ อย่างน้อยเนี่ย สิบสอง กิกนะครับ และจะใช้ฮาร์ดแวร์นะครับ กล้องหลังนะครับ เหมือนกับ Xperia Mark ห้า เลย แต่จะมีในเรื่องของ เอ ไอ เข้ามานะครับ ทำให้ภาพเนี่ยดูดีมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเปิดตัวจริงเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย